ในส่วน EP นี้จะมาต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่ผมใช้คำสั่ง Blend นะครับ เก็บผิวโค้งตรงนี้ อันนี้ผมจะมาใช้คำสั่งเดิมนะครับ เก็บผิวส่วนนี้ต่อดูว่าผมเลือกยังไง คลิกยังไงเพื่อให้มันเก็บผิวชิ้นงานตรงนี้ได้อันดับแรกก็เราก็ไปที่ตรงนี้เหมือนเดิมครับนี่แล้วก็เลือกนี่ครับคำสั่งนี้ผมใช้คำสั่งนี้ ส่วนคนอื่นจะใช้คำสั่งอะไรก็สามารถลองคอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วกดคลิกเข้าไป เมื่อเราคลิกนะครับหน้าต่างแรกที่เราโผล่ขึ้นมาคือเหมือนเดิมครับเราเลือก tool นี่ครับ ผมจะใช้เป็น tool ball mill นี่ครับ เป็น tool ที่เป็น tool 6 มิล R มุม R ขนาด 3 มิล เมื่อได้ tool แล้วเราก็กด select ส่วนรอบส่วน feed ใครอยากได้เท่าไหร่ก็ปรับเอาเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยปรับรอบ แล้วก็ cutting feed ตรงนี้ครับ ปรับเอาเลยครับ ในส่วนต่อมาผมก็จะไปที่ geometry ครับ ในส่วนของ multi axis นี้ไม่ต้องปรับครับ เพราะงานเราสามารถกัดได้ใน 3 แกนธรรมดา แล้วไม่ต้องเอียง tool ก็ปล่อยไปเลยครับ ไปที่ geometry เนี่ย geometry จะคลิกออกก็ได้ครับเนี่ยในส่วนแรกผมจะเนี่ยพอเรามาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะถามว่า divide face เราจะเลือกกัดชิ้นงานตรงผิว face ไหน ผมก็กด select ไปแล้วก็ซูมเข้าไป ผมจะเลือกกัดผิวชิ้นงาน face นี้ พอเลือก face เสร็จปุ๊บก็จะขึ้น face ตรงนี้ครับ นี่ เสร็จแล้วก็มาที่ divide curve เนี่ยเราจะให้มันวิ่งไปในทิศทางไหน หรือวิ่งในแนวลักษณะทรงแบบไหน เราก็กดเนี่ยครับ ส่วนผมจะเลือกเป็นเส้นนะครับนี่เลือกเส้นบนหรือเส้นล่างก็ได้นี่ครับ หรือเลือก2เส้นนี้ก็ได้ครับ เพื่อกำหนดขอบเขตให้มันนะวิ่งจากเส้นนี้ถึงเส้นนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ต่อไปตรงนี้เราไม่ต้องสนใจอะไร เราเลือก curve เสร็จปุ๊บ เราก็ไปที่นี่ครับไอ้นี่ครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย ปล่อยเลยครับ มันจะเลือกของมันโดยอัตโนมัติ อยู่ในส่วนของตรงนี้ ต่อไปที่ไปที่ Preset นะครับ หรือ Process นี่ครับ Tolerance ตรงนี้ไม่ต้องใส่ใจอะไร ปรับให้มันเป็นค่า default ไป Reverse Step Over เราไม่ต้องติ๊กนะครับ ปล่อยมันไป ไม่ต้องสนใจ ส่วนที่เราสนใจคือตรงนี้ครับ นี่ Spiral คือมันจะหมุนตีเกลียวลงไปเรื่อย ผมจะใช้เป็น Spiral ลงไป ในส่วนของ Step Over ตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ Step Over ใครอยากให้มันถี่ก็กำหนดค่าน้อยๆหรือใครอยากให้มันกว้างๆก็กำหนดค่าเยอะโดยตัวอย่างผมจะใส่เป็น 2 มิลให้ดูก่อนก็ได้ครับ โดยที่ตรงอื่นผมไม่เซตนะครับ ผมก็กดโอเคไปเลย Calculate สักครู่ครับ นี่ครับ ถ้าเราใส่ตัวเลขเยอะมันก็สเกลตรงนี้ก็จะยิ่งห่างครับ เราลอง Simulation ดูว่ามันจะสวยไหม เส้นมันก็จะ เป็นคลื่นๆไม่ค่อยสวย หรือใครอยากจะให้มัน สวยหรือละเอียดกว่านี้ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เราไปแก้ที่ ตรงนี้เหมือนเดิมครับ ผมลองใส่เป็น 0.5 ดูนะครับ จากเส้นที่เคยแบบ ห่างๆ มันก็จะชิดกันมากขึ้น นี่เห็นครับ มันก็จะห่างมากขึ้น ใครบอกว่าถ้าทำอย่างนี้จะทำให้กัดชิ้นงานช้า ลงใช้เวลานาน ในส่วนตรงนี้ถ้ามันนานเราก็ไปทดแทนในส่วนในรอบของ feed เพิ่มเติมครับ เราปรับ feed ปรับรอบให้มัน smooth กันแล้วเพื่อให้มันเพิ่มความเร็วในการทำงานก็ได้ครับ ส่วนนี้จะใช้เวลาบอกนะ4 นาทีในการเดินผิวตรงนี้ ด้วยระยะ scallop step over เท่านี้ ในส่วนที่เหลือผมก็จะใช้คำสั่งเหมือนเดิมหมดครับกำหนดขอบเขตเดี๋ยวผม calculate ให้ดู นี่ครับ generate ออกมาแล้วก็จะได้อย่างนี้ครับตรงนี้ลอง simulation ดูครับ ผิวของชิ้นงานก็จะได้ประมาณนี้ ครับ ผิวชิ้นงาน อ๋อ เก็บผิวขอบชิ้นงาน นี่ เลือก Contour 2D นี่ครับ พอได้มาแล้วก็จะเป็นหน้าตามาอย่างนี้ ผมก็เลือก tool เหมือนเดิมครับ นี่ tool ที่ใช้เก็บผิวผมจะเลือกเป็น tool เบอร์ 7 diameter 6 มิล คมตัด 30 นี่ครับ เมื่อเลือกแล้วก็จะได้ตรงนี้ครับ แล้วแต่รอบแล้วแต่ feed ครับที่ผมจะปรับ ในส่วนนี้ผมใช้รอบใช้ feed ประมาณเท่านี้ก็ได้ครับนี่แล้วเราก็ไปที่ geometry ต่อเลยเราก็เลือก chain ที่เราจะกัดชิ้นงานคือผิวตรงนี้ พอเลือก chain เสร็จปุ๊บเราก็บอกว่าจุด สูงสุดอยู่ตรงไหนนะครับผมก็จะเลือกเป็น selection แล้วก็เลือกเป็นจุดสูงสุดอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ นะครับ bottom จุดต่ำสุดผมก็เลือกผิวนี้เหมือนเดิมครับ แล้วส่วน process ตรงนี้ไม่ได้กำหนดอะไรมากมายครับ ส่วน linking ตรงนี้ก็ไปเลือกครับว่าเราจะต้องการ lead in lead out ยังไง เสร็จแล้วก็กดโอเค <coughs> จะได้ toolpath อย่างนี้นี่ครับ ในส่วนของ linking ตรงนี้เนี่ยที่มันเข้าออกนี้มันชิดไปหรือมันยังไงไปก็เราก็มาปรับตรงนี้ ปรับในส่วนของนี่ครับ เอาว่าเราจะใช้สมมติผมลองใช้สัก5มิล อันนี้สัก5มิลแล้วกดนี่ดู เห็นไหมครับ ระยะการยกเข้ายกออกก็จะกว้างมากกว่าเดิม ให้เราลอง simulation ดูเก็บผิวข้างนี้ในเมื่อเราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บผมก็จะส่วนของตัวนี้ผมจะเก็บผิวข้างในนี่ครับเนี่ยผมก็ใช้คำสั่ง 2D 2D contour เหมือนเดิม และใช้เลือก tool แบบเดิม แล้วก็ไปที่ geometry ผมก็เลือก chain ครับนี่ผมจะเก็บผิวนี้ทั้งหมด จะเลือก chain นี้หรือ chain นี้ก็ได้ครับ ได้เหมือนกันเดี๋ยวผมเลือก chain บน แล้วก็เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ไม่ต้องสนตรงนี้ก็เริ่มเหมือนเดิมครับนี่เลือก edge ครับนี่ผมจะเลือกเป็น selection อย่างนี้ครับ แล้วก็เลือกผิว เริ่มจากตรงนี้ จุดต่ำสุดผมก็เหมือนเดิมครับ ผมก็เลือก selection เหมือนเดิมนี่แล้วผมก็เลือกคลิกที่เมาส์นี้แล้วก็เลือกผิวตรงนี้ครับ ต่อไปก็เนี่ยครับ ส่วนตรงนี้เราจะเก็บยังไงกินยังไงเนี่ยครับ เราจะลงทีเดียวจะกินกี่รอบหรืออะไรเงี้ยครับ ก็เลือกได้เลย แล้วก็ต่อไปก็กด simulation ดูแล้วตรงนี้ linking เราจะปรับเท่าไหร่ก็ได้ผมใส่เป็น1ก็ได้ครับ การยกเข้าออกก็เป็น1นี่ครับ ก็จะได้ตรงนี้ออกมาแล้วลอง simulation ดูเดินดูครับได้แล้วครับ ส่วนของ EP นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม